อันนี้จะเป็นโซนไหนคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อ Open Office ตอนนี้ Bitkub ก็เป็นระบบ Hybrid นะครับเราเปลี่ยนจากมา Office Full Time ช่วงก่อนโควิด มาเป็น Remote First Company คือทุกๆ ซี อี โอ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ไม่ได้มีห้องส่วนตัว
ก็คือจะนั่ง
ไม่ได้มีโต๊ะ
รวมกันกับพนักงาน
ก็จะนั่งรวมกันกับทีม
ก็ดีค่ะ แบบว่ามีปัญหาอะไรก็จะได้ดิ่งตรงลงหา ซี อี โอ เลย
ใช่ เรามีความเป็นสตาร์ทอัพใช่ไหมมีความเร็ว
พูดคุย ค่ะ
ในการกระจายข้อมูลใช่ไหมเป็น ซี อี โอ ก็ต้องเป็นบทหนึ่งแล้วเราต้องเปลี่ยนบทให้เร็วด้วยทุกปี เพราะว่าบริษัทเปลี่ยนเร็วมากในแต่ละปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้ทัน บทของพี่ชายก็เป็นอีกแบบหนึ่งบทของแฟนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจริงๆ
ค่ะ
เป็นคนที่ introvert นะครับนะครับ แต่หน้าที่การงานของเราเนี่ยคือเจอคนเยอะมาก
อืม ใช่
พอไม่ได้นอกการงานก็เลยอยากจะเป็น introvert ไม่อยากไปไหน Bitkub ก็อยู่ที่ตึก เอฟ วาย ไอ Center นะครับตรงพระรามสี่คลองเตย
ค่ะ
ก็จริงๆ อยู่มาได้ สองสาม ปีแล้วครับ ตอนนี้ Bitkub ก็มีทั้งหมด ห้า บริษัทนะครับและนี่ก็เป็นโซนแรกของเราเลย
ค่ะ
ก็จะมีน้องบูครับ
อืม อืม น้องบูครับ
เป็นมาสคอตนะครับของ
ค่ะ
Bitkub Exchange ก็ย่อมาจากเนี่ย Bitkub น้องบูครับนะครับ จะเป็นออฟฟิศสไตล์คนรุ่นใหม่
อืม
นะครับที่มีสองฝั่งนะครับมีแล้วก็จะจบด้วยห้องประชุมตรงกลาง
อันนี้จะเป็นโซนไหนคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นโซน Open Office ตอนนี้ Bitkub ก็เป็นระบบ Hybrid นะครับเราเปลี่ยนจากมา Office Full Time ช่วงก่อนโควิด มาเป็น Remote First Company เป็น completely remote เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงโควิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วหลังโควิดเนี้ยเราก็เป็นระบบ Hybrid ที่สองสามวันมาออฟฟิศที่เหลือทำออนไลน์นะครับก็จะเป็นสไตล์
อืม ค่ะ
Open Office ที่ทุกคนเนี่ยจะไม่มีกำแพงกั้น เพราะเราเชื่อว่าการที่ได้เปิดออฟฟิศให้เป็น free flow เนี่ยมันจะกระตุ้นการสื่อสาร แล้วข้างบนก็จะมีพวก core values เจ็ด ตัวของ Bitkub
อืม
ว่าการที่เราเป็น Bitkuber เนี่ยจะต้องมี character มีความเชื่อแบบไหน เราก็เป็นการ indoctrinate ทุกคนที่มาทำงาน
เรามองว่าการทำ เขาเรียกว่าอะไร จัดออฟฟิศให้พนักงานมาแบบ full กับไฮบริดเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงบ้าง เรามองข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
ก็จริงๆ ถ้าทำที่บ้านเนี่ย productivity มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางใช่ไหมครับ
ค่ะ เดินทางใช่
เสียเวลาแต่งตัว
อืม
แต่มันก็จะทำให้ความเป็น one Bitkub มันหายไป เพราะว่าทุกคนก็จะชินกับการคุยกันแค่ในทีมของตัวเอง
อืม ค่ะ
นะครับ cross team relationship activity มันก็จะไม่มี
เห็นในออฟฟิศเรานี่สังเกตแล้ว Bitkub นี่รับแต่คนรุ่นใหม่มากเลยอะ วันนี้เราแบบว่ามองเห็นอะไรตรงนี้บ้างคะพี่ท็อป
ก็จริง ๆ มันปกตินะครับ ถ้า ซี อี โอ อายุ สามสิบสาม เนี่ย พนักงานก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
ยังไง
อย่าง Bitkub ตอนนี้มีประมาณ แปดร้อย คน อายุเฉลี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วโซนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโซนทำงานอีกโซนหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ จะเป็นโซนที่ใช้เสียงนะครับ ใครอยากจะใช้เสียงดีเบต พูดคุย discussion ก็มาตรงนี้ได้
มาโซนนี้
นี่ครับ ไม่รู้ทำไมคนเด็กรุ่นใหม่ชอบทำแบบงานเป็นบ้านๆอย่างเงี้ย นั่งอย่างเงี้ยไม่ได้นั่งเป็นแบบ
หนูเข้า
traditional office space
หนูเข้าใจหนูมองว่ามันมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าเราอาจจะคุ้นชินกับการที่ว่านั่งทำงานโต๊ะติดกันเด็กรุ่นใหม่ต้องต้องต้องมองอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาติด social แล้วเขาชอบอยู่กับตัวเอง
อืม
อันนี้เอาเอาจากที่เอาจากตัวเองโดยส่วนตัว
อย่างอันนี้ก็คือ standing table
ค่ะ
บางทีมันนั่งทำงานทุกวันมันบริบทมันไม่ healthy เราก็เลยต้องมีโต๊ะยืนทำงานมาให้ให้กับทีมพนักงานทุกคนบ้าง
อายืนบ้าง ค่ะ
มันก็จะมีห้องประชุมที่
ห้องประชุม
ทุกคนสามารถที่จะผลัดกันใช้ได้
อืม
นี่ก็จะเป็นโซนที่ทุกคนนั่งทานอาหารกันด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงก่อนโควิด แต่พอหลังโควิด แล้วระหว่างโควิดเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น Food Panda Credit
อา
Grab Mart Credit สามพัน บาทให้สั่งอะไรก็ได้มากินกันเอง
อืม
ก็ทำงานออนไลน์ แล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาที่ออฟฟิศกันใหม่ละ อันนี้ก็จะเป็นโซนของคาเฟ่ด้วยครับ คือถ้าใครทานอาหารเช้าอาหารเที่ยงไม่อิ่มก็
อืม มีคาเฟ
มาสั่ง คาเฟ่ได้ นี่ครับ นี่คือห้อง massage room ของเรา นี่ครับ ก็จะมีโต๊ะสนุกนะครับสไตล์เด็กรุ่นใหม่นะครับ
โต๊ะสนุก
โต๊ะพูล
โต๊ะเทนนิส
table tennis มาเล่นปิงปอง แล้วก็อันนี้คือ beer truck ที่เวลาเราจัด all in all in คือหลังเลิกงานมาปาร์ตี้กัน
อา
แล้วก็จะเป็นโซนนี้แหละครับที่จัดคอนเสิร์ต จัดคอนเสิร์ตตรงกลางก็
อืม
มี band ของ Bitkub มาด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ Bitkub จะมี Society ต่างๆ
Bitkub มีแบรนด์ด้วยเหรอ
เพิ่งจบกีฬาสีไปเองครับ
โอ้
กีฬาสีของ Bitkub เราเรียกว่า Whole Day
Whole day
นะครับ จัดมาปีที่ สามแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีนอกนอกนอกกีฬาสีเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่า Society ชมรม มีชมรมอ่านหนังสือ
อืม
ชมรมตีแบดอะไรเงี้ยอย่างตีแบดก็ใช้ตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
ขึงเน็ตขึ้นมา แล้วก็แข่งกันอย่างนี้เลย
<chuckles>
สองฝั่งก็จะเป็นที่ที่เรียกทุกคนมาจัด town hall ได้
อืม
พนักงานทุกคนมานั่งประชุมในแต่ละ บี ยู ในแต่ละบ้าน
อย่างนี้อะค่ะเห็นพี่ท็อปแบบว่าคุยในโหมดตอนที่นั่งเนาะคนละลุคคนละไลฟ์สไตล์กับตอนที่แบบว่าพาชมแบบกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยหนูอยากถามว่าแบบเรามองว่าเราอะเป็นผู้ชายแบบไหนมองเป็นลุคแบบไหนคุณท็อป Bitkub ในโหมดทำงานเป็นแบบไหน
จริงๆผมมีหลายหลายบทบทบาทใช่ไหมเป็น
อะฮะ
ซี อี โอ ก็ต้องเป็นบทหนึ่งแล้วเราต้องเปลี่ยนบทให้เร็วด้วยทุกปีเพราะว่าบริษัทเปลี่ยนเร็วมากในแต่ละปีใช่ไหมครับเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้ทัน
ค่ะ
บทของพี่ชายก็เป็นอีกแบบหนึ่งบทของแฟนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้ามองลึกๆแล้วว่าบทถ้าอยู่กับตัวเองเลยเราเป็นคนแบบไหนเนี่ยในหมวกของฝั่งของการเป็นบทบาทของตัวเองคือจริงๆเป็นคนที่
ค่ะ
introvert นะ
Introvert ด้วยอืม
ไม่ใช่ extrovert นะครับแต่หน้าที่การงานของเราเนี่ยคือเจอคนเยอะมาก
อืม ใช่
เพราะว่าบทบาทของเราพูดเยอะอยู่แล้วในหน้าที่การงาน
เออใช่
พอไม่ได้นอกการงานก็เลยอยากจะเป็น introvert ไม่อยากไปไหน อยากจะนั่งเงียบๆคิด
อืม
reflect เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็น พัฒนาตัวเอง
แสดงว่ากิจกรรมหลักของพี่ท็อปนี้แบบ มีไปว่ายน้ำบ้างไหมดูหนังฟังเพลงหรือว่าอย่างที่พี่ท็อปบอกอะค่ะว่าแบบบทบาทในหน้าที่ของแฟนเนี้ยมีแบบว่าแบบไปเลาะเอ่อไปดูหนังไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่ามีที่ที่อยากไปบ้างไหมคะ
ไม่มีเลย มีที่ที่อยากไปเยอะครับ แต่ไม่มีเวลาให้เลยต้องต้องก็ต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมแฟนนะครับ ว่าคบกันมา ห้า ปี
อืม
ห้า ปีแล้ว แล้วเขาก็อดทนเข้าใจ
เข้าใจเขาเข้าใจ
ทั้งเข้าใจทั้งอดทนผมมากเลย
เข้าใจในความเป็นเราเข้าใจในหน้าที่การงานของเรา
นี่ก็จะเป็น nap room ครับ
กำลังจะถามเลยค่ะว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย
ห้องนอนครับ ให้
เออ
พนักงานคนไหนที่นะครับอยากจะมาชาร์จพลัง
พักผ่อน อ๋อ
ก็ในทุกทีมจะมี nap room ก็นี่ก็น่าจะเป็นทีมฝั่งของ เอช อาร์ นะครับ People Team
อืม ค่ะ
ที่นั่งกันในด้านฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีตอนนี้ Bitkub ก็มี ห้า ธุรกิจแล้วครับ
ค่ะๆ
ก็จะสลับกันเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นอีกธุรอีกบริษัทหนึ่งที่วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เขาเป็นรีโมทกัน ก็เลยไม่ได้เข้ามา แล้วก็จะมีห้องประชุมให้ทุกคน
อย่างสุด ค่ะ
เลือกใช้ได้นะครับ
ห้องประชุมเราเยอะมากเพราะว่าเราอย่างว่าเนาะมีแบบบริษัทย่อยเยอะแล้วก็เราใช้ที่เดียวกันด้วย
ใช่
อือฮึ
แล้วเราก็เชื่อว่าการประชุมเยอะๆไม่ได้สิ่งผิดอะไร
ใช่เหมือนเป็นการ
เรา
brainstorm แบบแลกเปลี่ยนหรือว่าอะไรงี้มากกว่า
อ่า ใช่ เราเชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นการเสียเวลา แต่เป็นการคุยกันให้ไม่มีใครแบบคาใจอะไรใช่ไหม
เข้าใจ ค่ะ
พอทุกคนสบายใจก็จะได้ทำงานกันได้เต็มที่ เห็น direction เดียวกันแล้วก็ค่อยลงมือทำนะครับ เราก็เลยประชุมกันค่อนข้างเยอะที่นี่ นี่ก็จะเป็นอีก บี ยู หนึ่งนะครับ Bitkub Academy ก็จะนั่งฝั่งนี้ ซี อี โอ ก็จะนั่งเนี่ยครับคุณซาร์เนี่ยก็จะเป็น
สวัสดีค่ะ
คือทุกๆ ซี อี โอ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ไม่ได้มีห้องส่วนตัว
ก็คือจะนั่ง
ไม่ได้มีโต๊ะ
รวมกันกับพนักงาน
ก็จะนั่งรวมกันกับทีม
ก็ดีค่ะแบบว่ามีปัญหาอะไรก็จะได้ดิ่งตรงลงหา ซี อี โอ เลย
ใช่ เรามีความเป็นสตาร์ทอัพใช่ไหมมีความเร็ว
พูดคุย ค่ะ
ในการกระจายข้อมูล เปิดทำยังไงก็ได้ให้ Office Setup เนี่ยมันกระจายข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เพราะเราโตเร็วมาก
อืม
ตามสถิติแล้วเนี่ยทุก สี่ ปีก็จะเกิดปีทอง หนึ่ง ครั้ง Golden Year
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่จะเดินตามสิ่งที่เราเรียกว่า Bitcoin Halving Cycle คือ Bitcoin Halving มันเกิดทุก สี่ ครั้งจะเกิด หนึ่ง ทีนะครับ และครั้งหน้าก็น่าจะเกิดประมาณวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตามสถิติแล้วเนี่ยตลาดก็น่าจะกลับมาคึกคักหลังจาก halving อันนี้คือพูดแค่ศึกษาประวัติศาสตร์ย้อนหลังนะว่าผมก็อยู่ในวงการมา สิบ ปีแล้ว เห็นมา สาม cycle แล้ว ก็น่าจะคิดว่าเนี่ยครับเรากำลังจะกลับสู่ปีทองนะครับตามสถิติแล้วในปีหน้าเป็นต้นไป สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นปีที่กลับทุกอย่างกลับมาคึกคักใหม่นะครับ
วันนี้รายการ Billionaire นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ท็อปมากค่ะที่มาเปิดไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานให้เราได้ฟังแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นมุมมองใหม่ๆของคุณท็อป Bitkub ที่หลายคนยังไม่เคยรู้แล้วก็ไม่เคยเห็นนะคะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับผม
รายการ Billionaire เทปหน้านะคะเราจะพาไปสัมภาษณ์ผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าสนใจท่านไหนอีกต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ